พี่น้อง สบายดีเนาะเบิดสุผู้สุคน มาพี่น้องวันนี้เราตำแจ่วกัน อันนี้ใส่เกลือด้วยจ้ะ ครึ่งช้อนชา ใส่เพื่อให้พริกมันอันนั้นเนาะ มันแดกบ่ให้มันกระเด็นกระดอนนะ แล้วตำบักพริกก่อน ปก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  แสงก็มืดมืดพี่น้องไอ้ฝนมันสิมาเนี่ย โอ้ยเอาถาดมาห้องไว้มันแบบ ดังนั่นนี่เนาะ เบิ่งข้อยสิเปลี่ยนถาดใหม่ก่อน ตำแจ่วปลาแดกพี่น้อง เออเสียงมันแนวนี้ก็ไคแน่ อย่าเอาถาดมาห้องเนาะบ่ได้เรื่องเลย ตำให้มันแดกๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ใส่ครกใหญ่เด้อ ใส่ครกหินบ่พอเพราะว่าตำหลาย อืม ใส่กระเทียมมันกระเทียมหอมแดงเนาะ ตำให้มันแบบแดกๆเก่า ตำแจ่วเหนียวแบบบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตำเครื่องแบบว่าละเอียดประมาณส่ำนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็พริกหยวกที่ข้อยเอาไปย่างเนาะ แกะเปลือกมันถิ่มเด้อพี่น้องข้อยก็เอาแต่อ่อนๆเอาแต่เนื้อมันนี่ล่ะ นี่ แล้วก็บักเล่นบักเล่นก็เอาไปย่างหอมๆให้มันสุกเนาะแล้วก็ลอกเปลือกมันถิ่ม อืม ค่อยๆตำเด้อบัดนี้อย่าตำแรงมันสิกระเด็น อืม ใส่บักพริกหยวกผสมไปนำพอบ่ให้มันแบบเผ็ดโพดหั้นนะ บักเล่นก็ให้มันกลมกล่อมเนาะพี่น้อง แจ่ว ได้ที่แล้วพี่น้องเดี๋ยวสิปรุงรสชาติกันเด้อ พริกหยวก ใส่แป้งนัวก่อนเด้อ ใส่แป้งนัวหนึ่งช้อนชาเนาะพี่น้องใส่น้อยก็แซ่บน้อยเนาะ ใส่หลายก็แซ่บหลายเด้อ ผู้ใดบ่ใส่ก็บ่แซ่บบอกไว้ก่อน นี่ น้ำปลาแดกก็ประมาณอัน ทัพพีหนึ่งเนาะทัพพีหนึ่งก็อยู่ที่สามช้อนโต๊ะเนาะพี่น้อง นี่ บักนาวก็ บ่ต้องใส่หลายเพราะว่าบักเด่นเฮามันส้มนะ ขอใส่บักนาวสักอื้อ ใส่สองสีก อืม ส้มอ้อยม้อยพี่น้องจ้า ประมาณนี้แหละพี่น้อง ไปละบ๊ายบายสบายดีเบิดสุผู้สุคนจุ๊บจุ๊บ